สวัสดีจ้าพี่น้อง Welcome to chanyaya Channel พี่น้องมื้อนี้เป็นวันอีสเตอร์นะพี่น้อง Sunday Easter Easter Sunday นะพี่น้อง Easter มันคือวันอีหยังมันคือวันที่พระเยซูกับชาติมาเกิดนะพี่น้องนะ ของศาสนาคริสต์ แล้วก็ สัญลักษณ์ของอีสเตอร์ก็จะมีเทียนปัสกาพวก ดอกไม้แล้วก็กระต่ายแล้วก็ไข่ แล้วเขาจะมีการละเล่น คือจะให้พ่อแม่ไปซ่อนไข่ แล้วให้เด็กๆตามหา hunt คือไล่ล่าตามหาไข่นั่นเองนะพี่น้องนะเดี๋ยวพวกเขาเสีย ข่อยกับ พ่อยังสมอนเราเอาไข่ไปเสี่ยงพี่น้อง ไข่อีสเตอร์นี่ ไปเสี่ยงนะพี่น้องเนาะโอเคจ้ะ ตามเลยว่าเสี่ยงอะไรได้ให้เด็กน้อยมาหา <laughs> ไปทำการซ่อนแล้วนะพี่น้อง เก็บไปซ่อนไว้ตรงนั้นอันหนึ่ง ไซมอน
อะไร
พี่น้องเอาใส่ตรงนี้เลย นี่ อันนี้คือสวนอะไรนะ Wild Pet ตรงนี้จะให้พวกแมลงตัวเล็กๆนะพี่น้องที่สาเหตุที่เก็บไว้เพราะให้แมลงตัวเล็กๆมาบิน มาเป็นบ้านของเขานะพี่น้อง เป็นบ้านของเขาเองนะ เป็นบ้านให้แมลงว่าสั่นซะ ฮะ
Can't put them in the sun, can you?
เนาะเราจะใส่ แดดไม่ได้นะพี่น้อง เพราะว่า <laughs> มันจะละลาย ไข่อะ ไข่ละลายนะพี่น้อง ระวังนะ ใครมีไข่อะอย่าไปนั่งตากแดดมากนะพี่น้องเดี๋ยวละลายนะไข่อะ <laughs> เอาใส่ตัวนี้ต้น ใส่ตัวนี้ต้นนะ ใส่ไว้ต้นมะเขือเขีย ต้นมันจะมี20ลูกนะพี่น้อง ไข่20ลูก Where else? Maybe under the bowl there, Simon. พี่อยากจะใส่ตรงนี้อันหนึ่งนะพี่น้อง ใส่ตรงนั้นอันหนึ่ง ไซมอนไปซ่อนอะไรตรงนั้น Don't too hard นะไซมอนเดี๋ยว can't find it ใส่ไปที่แปลกๆ เอ๊ะใส่ตรงไหนอีกนะ เอาใส่ตรงขาสวิงนี่ดีกว่า นี่ไง
Oh, you want to put one there? That's a good spot.
ใส่ไว้ตรงนี้นะพี่น้อง ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เหลืออีก4ลูก You want some? Just put underneath there.
I've got a couple left.
Maybe leave one here. Is somebody spotted or not?
Yeah.
ยาจะไว้ตรงนี้นะพี่น้องในกล่องนี้นะเดี๋ยวมันจะมีใครเห็นไหม เรานี่ปิดไว้หน่อยนะ เด็กๆจะช่างสังเกตไหมพี่น้องเดี๋ยวคอยดู เอาใส่ตรงนี้ดีกว่า มันไม่ใส่นี่ พี่ยาจะใส่ไว้ใต้ลูกบอลนี่อันหนึ่งพี่น้อง ใส่ไว้ใต้ลูกบอลนี่อันหนึ่ง ใส่ไว้ใต้ลูกบอลนี่อันหนึ่ง ตรงใส่ตรงนี้นะ
Did you put in here?
Yeah, around there somewhere.
Another one here, yeah?
Yeah.
What have you got?
One more. Where should we hide one more? จะซ่อนอันไหนดีนะ อันสุดท้ายพี่น้อง เอามาใส่ตรงขาสวิงนี่ค่ะ อันนั้นขนมปังนะพี่น้องอย่าเอามาให้ไก่ให้เป็ดโอ้ไม่ใช่เป็ดให้นกโอ้ยสมองไปหมดแล้วพี่น้องจ้ะ เฮ้ยมันมีหอยตรงนี้นี่ไง มาใส่ไว้ตรงนี้นี่ มีหอยตรงนี้ ขาเก้าอี้แล้วพี่น้อง นี่ โอเคจะเรียกเด็กๆมาแล้วนะพี่น้องนะ
Trampoline.
Yeah, I put in two in here, trampoline. And this side there you go, one there,
Where'd you put them inside? Yeah, okay.
one there นะพี่น้อง20ลูกซ่อนเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องโอเคจะเรียกเด็กๆลงมาละ วันนี้จะมาทำอะไรลูก What you going to do today Kitty? Easter hunt เราจะมา hunt ไข่กันนะพี่น้อง โอเค Stay here, stay here. I'm going to count 1 2
On three.
3ไป ไปเลยพี่น้อง ไปแล้ว อุ้ย พี่ลาวินไปทางนู้น พี่ลาวินไปโอ้ย พี่ลาวินได้หนึ่งไข่แล้ว โอ้พี่ลาวินได้หนึ่งไข่แล้วน้องทำลิน น้องทำลินเตะลูกบอลลูนไม่เห็นไข่พี่น้อง แค่เตะเลย
You hide all of them outside.
Yeah.
20. Shouldn't be that hard.
Now.
Yes. <laughs>
พี่ลาวินเห็นไข่ มันอยู่ใต้ลูกบอลน้องทำลินเตะไม่เห็นไข่ Did she find in the box?
Yes, this one.
Alright, you find in one in the box. โอ้น้องทำรินเห็นแล้ว พี่ลาวินพี่น้อง มันอาจจะมีแสงแดดนะแม่ก็มันไปนะพี่น้อง พี่ลาวินเห็นอีกแล้ว โอ้ พี่ลาวินไปเร็วมากเลยน้องทำรินหาอะไรไม่เจอเลยน้องเทียมเมีย
How many has Cameron found?
Three, I think.
ทำรินหาอะไรไม่เจอเลยเหรอลูก
Four.
พี่ลาวินมาใกล้ละพี่เฮ้ยพี่ลาวินเหยียบไปแล้วนะพี่น้องเพราะมันอยู่ใต้ เสื่อพี่น้อง
Did you record you hiding?
Yeah, I record it as well. Not go that way.
What's your name?
No, it's on the ground ทำเลนมันอยู่บนพื้นลูก แล้วก็พี่ลาวินตรงนั้นน้องทำเลน
Can't find any more.
Got find anymore. How many eggs you got ลาวินกี่ลูกแล้วลูกสามแล้วลูก So you got more than that.
Oh, I have three.
I only got Tamara two.
Use your hand as well. Come on. เฮ้ย
You can't go there. Oh, there's one here.
เฮ้ยเฮ้ยพี่ลาวิน ว่ะ
I stepped on it.
You step on that. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
There's one here.
An egg.
Ah, I found it.
โอ้พี่ลาวินหายแล้วน้องทำลินหาไม่เจอทำลิน What you step on the mat for ทำลิน What you step on the mat for? Huh? Looking what? You just look at, you just have to use your hand. Pull something away. <laughs> Oh, someone step on.
Is it squished?
<laughs> You found one ลาวิน
I've got six.
Well, I don't open it.
พี่ลาวินได้หกอันแล้วโอ้ได้เจ็ดอันแล้วพี่ลาวินเนอะมันอยู่ใต้ลูกบอลตรงนั้นนะพี่น้องอันหนึ่งอะด้วย
It's gone everywhere.
แล้วอยู่ตรงขาสวิงอะ
Oh, hello.
ขาเอชิงช้านะพี่น้องทำลิน look up, look up next to your dad, look up next to your dad มองสูงๆอยู่ใกล้ your dad นะ <laughs> I give you a clue. นี่ให้บอกใบให้แล้วนะลูก น้องทำลินหาไม่ทันพี่อะ
Ah, I stepped on the floor or something. No.
เออเดี๋ยว be careful ลูก
You got 10 yet, Lionel?
7.
Seven. Oh my gosh.
You got 4.
น้องทำลินได้สี่
Plus a squish.
พี่ลาวินได้เจ็ดแล้วพี่น้อง
Including.
Is that alright?
There was one up there, Cameron.
Oh, was it? That's so clever.
Thanks.
I like my tomato. ทำลินลาวิน I like my tomato.
Tomato.
Yeah, I like my tomato. ไอ้ทำลิน I like tomato. <laughs> บอกใบให้
Oh, I don't want tomato.
ไปหา You don't like tomato.
Oh.
<laughs> ก็เธอไม่ชอบเธอก็เลยหาไม่เจอ tomato
Oh, I found one.
โอ้พี่ลาวินหาเจอในนี้
Next to my bicycle. Oh, it's wet.
Cameron.
อย่าดูเลยพี่ น้อง
Oh, I stepped on the mango from yesterday.
You got one on the trampoline.
Is there one bunny? Oh no, there's so much trash.
เมื่อกี้ใกล้มากเลยนะพี่น้อง
Oh yeah, we mum, Ted,
เห็นเหลี่ยมๆไหมว่าพี่น้อง
mum,
พี่น้อง เห็นไหมพี่
we made that.
ลาวินใกล้มากเลย
We made that. Me and Taryn made that.
Huh?
Oh. Me and Taryn made it.
Yeah, I know. You make a hole.
Oh, I got 9.
พี่ราวินหาเจอแล้ว โอ้น้องทำลินก็หาเจออยู่ทรัมโพลีน
2, 3, 4, 5, 6.
Okay.
พี่ราวินเท่าไหร่
9.
9
Another 5 to find now.
Wait, what's this? Wooden barrel?
มันมีอยู่แถวนี้ไหมพี่น้องยา จำไม่ได้อะ
I checked them.
I think there's another one at the patch though.
No, not in there.
I got two in there.
Pretty sure there is. Oh no, I don't know.
I tell you another clue. Swing around the swing. บอกไปแล้วนะ ใกล้ๆสวิงนะ
I got 10.
Well done.
น้องทำลินหน้าจอยน้องทำลิน have a look again. Have a look around again. ทำลิน come on. ดูไปสิลูก มันมีเปล่า โอ้ยน้องทำลินหายังก็บ่เจอ โอ้ยนาหมาเอ้ย ตาใหญ่ซื่อตาโตเฉยๆน้องทำลิน How many now ทำลิน
7, I think. 1, 2, 3, 4, 5, 7.
How many ทำลิน
7.
ทำลิน How many ทำลิน
7!
What am I doing ทำลิน
How many
ทำลิน ว่า mommy ทำอะไรเนี่ย
<laughs> What?
I exercise บริหารเท้า mommy บริหารเท้า
What?
ก็ mommy บริหารเท้านี่ไง ลูก
What are you doing?
โอ้
<laughs>
mommy บริหาร
You dug up a hole?
No, from the chair. How many now ทำลินเท่าไหร่แล้วลูก โอ้อีกสองไข่ครับสองไข่อยู่ไหนเนาะสองไข่อะมันอยู่ตรงนี้ไหม I can't remember where. หา โอ้มันหา แม่ก็จำไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหน
How
There was one under there, Lyra got it.
Yeah.
I remember where one was. No, no more in there.
Come on. Yeah, I saw one in here. Where is it?
Yeah, Lyra got it.
I saw two, no?
No, just one.
No more.
Is there another one in the wild patch?
How have you hidden these ones so well?
มีฟ้าเนี่ยทำเองมีไหมลูก อีกสองไข่อะหาไม่เจอ อยู่ตรงไหนเนาะพี่น้องจำได้บ่ว่ายาไว้ไปหม่องใดเนี่ยจำไม่ได้ว่าเจ้าของเอาเสียงไว้หม่องใดเนี่ย <laughs> I can't remember. Look, look, come have look this.
Not in there.
Happy Easter.
Happy Easter <laughs> นะพี่น้องดูจ้า Happy เขาพากันกินกันพี่น้อง
If we don't find it, I'm the one that loses an egg, okay?
โอเคพี่น้องจ้าคลิป นี้ก็ขอลาไปก่อน โอเคนะพี่น้อง โอเค bye bye พี่น้องจ้า bye.
Well, we'll find it.